ฝึกวิ่งอย่างไรให้อึดขึ้นนะครับ 1 ก็คือเพิ่มระยะทางอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่เกิน 10% ต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อป้องกันอาการการบาดเจ็บนะครับ จากปกติถ้าเพื่อนๆเนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก 5 กิโลเมตร ก็เพิ่มมาเป็นที่ประมาณ 5 กิโลเมตร บวกอีก 500 เมตรแบบนี้ ก็คือเพิ่มขึ้นที่ 10% ของระยะทางวิ่งที่ซ้อมเป็นประจำ 2 นะครับก็คือฝึกซ้อมวิ่งแบบหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมระยะไกลนะครับ เพื่อสร้างความอึดนะฮะหรือจะเป็นการซ้อมแบบความเร็วสูงนะครับ interval training นะครับ สลับการวิ่งช้าแล้วก็วิ่งเร็ว แล้วก็ 3 นะครับ ก็คือการวิ่งขึ้นเขา หรือว่าการวิ่งแบบดันเนินนะเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ปอดนะครับ ฝึกซ้อมวิ่งให้หลากหลายนะครับ เพื่อเพิ่มความอึดให้กับร่างกาย ข้อ 3 ในการฝึกวิ่งอย่างไรให้อึดขึ้นนะครับ นั่นก็คือการฝึกหายใจให้ถูกต้องนะครับ หายใจเข้าปอดลึกๆ ทางจมูก แบบนี้ แล้วก็หายใจออกทางปาก ช้าๆเป็นจังหวะนะครับ ขออีกทีนะฮะ ที่สำคัญนะ พุงป่องนะ หายใจแล้วพุงป่อง แล้วก็พ่นลมหายใจออกทางปาก ลองไปฝึกกันดูนะครับ ข้อ 4 นะครับ พักฟื้นให้เพียงพอ พักอย่างน้อย 1 หรือ 2 วันต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อให้ร่างกายนั้นฟื้นตัว เพราะว่าการซ้อมทุกวันนั้นอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์เท่ากับการพักเลยนะฮะ ข้อ 5 ครับ ทานอาหารให้เหมาะสมนะครับ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีนคุณภาพดี ทุกอย่างจะช่วยเติมพลังและก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้กับเรานะครับ หลีกเลี่ยงน้ำตาลนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ขอเลยนะ หลีกเลี่ยงน้ำตาลนะครับ พยายามทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแล้วก็โปรตีนคุณภาพดีเข้าไว้นะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ พวกของทอดของมันแบบนี้นะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกัน ข้อ 6 นะครับ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ ตั้งแต่ก่อนการวิ่งในระหว่างการซ้อมนะครับ 15 นาทีก็ควรจะจิบน้ำได้แล้วนะฮะ แล้วก็หลังการวิ่งต้องเติมน้ำเข้าไป อย่าให้ร่างกายขาดน้ำนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือความสม่ำเสมอนะครับ ทำแบบนี้นะครับ วนๆไปเรื่อยๆ ทุกๆ สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งได้อึดขึ้นเอง วิ่งได้นานขึ้นเองนะครับ แต่ถ้าหมดไฟเมื่อไหร่ก็ไปซื้อรองเท้าใหม่สักคู่นะครับ ช่วยได้เสมอจริงๆ 5 โลตลอดไป เย้